construction complete okay. yeah. building construction complete new construction options building you <coughs> decide <coughs> <coughs> รอเป็นทหารไปวางไว้ฝ่ายมันขึ้นมาได้ง่ายๆครับมาผมอยู่ไหนล่ะน่าจะไม่รอดแล้วล่ะโดนเขาเดกแล้วแน่ๆเฮ้ยมาเข้ามานั่งรอเลยครับลูกนั่งรอเลยครับะทอมตรงนี้อเป็นของเรา Building Construction complete New construction options Building Ready Structure garrisoned Construction complete Unit ready Building Training ยูนิต ready ยูนิต lost insufficient funds ขอเวลา reporting for ยาชักช้าครับยาชักช้ามาผมโยนเขาสอยนะเราจะยอมใสยเราไม่ได้ครับเก็บมันครับ จิงน์ครับยูนิตเรดดี้คอนสร่อาก็ได้เอายยายามะสึ้นเบ็ดเสร็จเนะครับอพยยางาม่ส้นเบ็เสนลดินงช่ยถอยไปมาเราจะไม่ยอมเสียครับ ด้านบนก็ยังไม่มีอะไรครับเราจะใช้แผ่นไหนดีวะแผ่นไหนมาดูจะเก็บไอนี่ก่อนแล้วกันอยากดูแล้มอนทหาเงินเก่งมากเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยาหยาย เรเปิดบ้านมนรเปิดบ้าน้านเรียบร้อยครับเออราเบิดบ้านมันไปเสร็จหครับเสร็จไปหึ่งโดนราเบิดบ้านไปเลยครับโอ้โหนกับไปเลย i t a d y u i t s p e n t เดินไปครับ ลำบากแลวครับลำบากแน่แนโดนครับเมื่อคุณไม่ระวังเราก็ต้องจัดการนะครับเราอย่าไปหเด็ดขาดครับเวลาเล่นครับเราต้องรุยให้สุดครับไปครับ <c oughs> หลับบ้านเลยนะฮะเอาละลำบากแล้วงานนี้ผมมีฝูงบินวันแรงวันอยู่หนึ่งฟูนะครับเขอจะทำยังไงฮะลุงแรงก็ไม่มีเด้วยแทบไม่น่ะ การเงินผมก็มีปัญหานะครับแหลกขายนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขายซื้ออะไรฮะ

ยิงไปยิงอ่ะผมมีเงินล้ว Construction complete ยิงไปครับยิงไปฮะเตรียมป่าจะเรียบร้อยครับเกมนี้ หนาทีครับเฮ้ยเฮ้ยได้เป็นเกาหลีนะฮรเป็นฝ่ายสพันมิตรทีมเดียวเลยนธมทีมเดียวเลยสองสอ มาถึงก็วิ่งเลยครับยูนิตเรดดี้ยูนิตเรดดี้ต้อง a ารซ่อม i ซมหรือไม่ใช่ค n ับวิศวกรร a n ิเคราะห์สเปคการ์ดก i รก่สร้ o มบ e ไม่สามารัไม่ปยังวะ Oil refinery captured. Acquiring additional resources. I've got knowledge. the knowledge. Unit lost. Yes, yeah, sir. Job, New construction options. Building. Where is my dog? It's already in place. Hmm. I can open one house. I can't open the other house. Training. เราใช้คนในการเปิดเลยครับ c o n s t r u งนี้มีอะไรบ้าง้ยตรงนี้ก็มีนะตองมาคุมกันตองมาคุมกันไม่เจอไม่เจอเราต้องคุ้มกันมาก่อนเฮ้ยไม่เห็นในบ้านขอาเล่นอะไรยังไงนะฮะ o n s ก r อ c t i า n complete การฝึกอบรม unit ready แลสีม่วงนีมันเหลือไรจริงๆเลยไปดูบ้านเขาหน่อยมีอะไรน่าสนใจปะเฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอเฮ้ยมามีม้ามีมาด้วยบ้านขอน่าสนบ้านขาน่าสนใจมากครับ

ช่างทาสีที่เร็วที่สุดในประเทศไทยช่างทาสีที่เร็วที่สุดในประเทศไทยขายขายขายขงบ้านดีว่าเออ้วหนึ่ unit r a y l r u n Transformer panel in order. Tactical on Aid Unit lost. Securing position. Destination, Commander? Securing position. Commencing assault. Good to go. Need a conversion? Unit lost. Don't worry. i Unit reporting. Weapon ready. All fired up. Oh ho! You are victorious. i ดับหนึ่งอีกแล้วนะครับเกมนี้จบไปนะครับ4นาทีนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องไมเดอมีด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอก,กันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ